ท่านผู้ชมครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยกันละกันนะครับผมอยู่กับผมนะครับแอนนาหรือว่าแอดเคนะครับที่ช่อง SPK89 เหมือนเดิมนะครับผู้ชมนะ วันนี้นะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมว่ะนะครับผมกิเลนนะครับผมขอย้ำอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะครับพี่ชาย <coughs> มาครับจวดๆเลยนะผู้ชมนะซื้อไปเรื่อยนะครับสำหรับกิเลนนะผู้ชมนะเหมือนเดิมนะครับรับชมเพื่อความสนุกสนานนะครับผมรับชมเพื่อความบันเทิงนะ ไม่แนะนำให้ทำตามแต่อย่างใดนะผู้ชมนะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยละกันนะครับพี่ชาย ลุยกันเลยนะครับผมแล้วก็จวดๆกันไปนะครับเริ่มกันที่ไม้30กันก่อนนะครับ ตัวนี้กิเลสนี่ถือว่า กลายเป็นว่าผมกลับมาติดแงกกับมันอีกรอบหนึ่งนะผู้ชม จริงๆ ถือว่ากลับมาติดแงกกับมันอีกรอบหนึ่งนะครับผู้ชมเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าจะเป็นกันยังไงนะผู้ชมนะสำหรับกิเลน <coughs> อย่าไปพี่ชาย ไปกันต่อครับผม เอไปได้คูณ3มา โอ้โห นิ่งกริบ ไหวทั้งสองมาครับ จบเลย327ครับผม ลุยกันต่อครับ มา โอ้โห พี่ชาย เจไปได้ Y 2แถวติดมาผู้ชมสวย มาเลยครับผมไม่ถึงครึ่งแผงแต่ก็พอได้อยู่ เคไปครับผม ไหวทั้งสองมา พอไปวัดไปวานะครับไป40มันเป็นอาการแสบร้อนกลางหน้าอกเดี๋ยวผู้ชมนะเหมือนไม่หายขาดจริงไปกรดไหลย้อนนี่มันเป็นโรคพอรำคาญนะผู้ชมนะมันเหมือนแบบ feel เหมือนผมเป็นไมเกรนอะเหมือนแบบประมาณแบบเจออากาศร้อนๆหน่อย ใช่ไหม เรามาเข้าห้องแอร์เย็นๆอะเป็นเลยผมนะครับไอ้กรดไหลย้อนเนี่ยผมว่า ใช่เลยนะครับ ทรงนี้ใช่เลย เดี๋ยวไปต่อไม้50นะครับ มาจวดกันต่อครับผมอุ้ยนี่ scatter มาเยอะเลยนะอันนี้ ลองดูพี่ชายนายเจลไปครับ มาจวดกันต่อ ไปต่อครับ ถังทองคูณ10ไป วายช่อง3คูณ16ได้อยู่ได้อยู่ยังไหวยังไหว ไม้50เอาเรื่องอยู่นะแต่100 เท่าละ เคไปได้ผู้ชมใส่สร้อยด้วยเอ้ยเต็มข้อเกิน100 เท่าผู้ชมรอบนี้อู้แล้วมา อีกหนึ่งดอกไปช่อง3ไปกันต่อครับ โอ้ยถ้าเป็นสร้อยช่อง2นะผู้ชมนะสุดจัดอันนี้อยากจะโยกหัวเหมือนกัน เอาแค่นี้นะผู้ชมนมหมวกหลุดแล้วผู้ชมโยกแรงไม่ได้ว่ะผมแน่นท้องนะครับ ผมมาดีป่ะไอ้ไม้50นี่ถือว่ามาดีนะ จบเลยนะครับ12995ครับผม ไปครับผม เจไป10มาโอ้ยเอาไม้60ก็เอากับเขา โอ้ย นิดเดียว หรือว่าจะมาต่อ10ไม่รอดจากการจับกลุ่ม เคมา แต่ตอนนี้บวกมานะครับ 8,000 นะครับผู้ชมวายอง2มาไหลเจได้ด้วยโอ้โหรอบนี้ ครึ่งแผงไม่ถึงนะครับแต่คูณ28ไป2,200โอ้โหเอาเรื่องวายอง2ไปอีกทีนึงคูณไปอีกนะครับ K ช่องแรก A ช่องแรกนั่นแหละ ที่ชอบนะครับผม ไปกันต่อ คิวมาช่อง3ที่กู40เลยนะ เอาเรื่อง คูณ20ได้ทำคูณ40ได้ทำงานไหมเนี่ย มาอยู่ป่ะคูณ40คูณ40ได้ทำงานอยู่นะผู้ชม คูณ43ก็มา เฮ้ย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  โอ้โหหลุดโค้ง ผมบอกเลยหลุดโค้งนะครับดอกนี้ กิเลน50 60 50 60นี่เอาเรื่องจัดนะครับผม50 60เอาเรื่องจัดจัด โอเคอยู่อย่างนี้ ยังไปได้ต่อนะครับผู้ชมนะไหนๆวันนี้ก็ วันที่15นะผู้ชมนะก็เดี๋ยวมีกิจกรรมนะครับทายหวยเลขท้าย2ตัวเหมือนเดิมนะครับผู้ชมนะก็ ทายได้เลยแล้วกันนะครับ จะทายใต้คอมเมนต์เกมนี้ก็ได้นะผู้ชมนะของกิเลนก็ได้นะครับหรือว่าจะไปทายหน้า ทางเพจ Facebook ของผมก็ได้นะเพจผมนะครับ @natspk เพจ89ก็ไปทายใต้คอมเมนต์อันนั้นก็ได้นะผู้ชมนะก็ ใครถูกนะผู้ชมนะเอาเลขท้าย2ตัวแล้วกันนะผู้ชมนะใครถูกเลขท้าย2ตัวเดี๋ยวผม ให้โพสต์นะครับ100ไปเหมือนเดิมนะครับผู้ชมนะ ใครอยากเข้าร่วมกิจกรรมก็สามารถคอมเมนต์ใต้เกมนี้ได้เลยนะครับ แค่นั้นแหละนะครับผู้ชม หายเถอะช่วงนี้ผมก็อยากเป็นคนที่ถูกเลือกเหมือนกันนะครับผมเรื่องหวยที่ผมไม่เคยถูกเลยผมไม่ถูกมา 5-6 งวดละผู้ชมจะครึ่งปีอะนะครับผู้ชมไม่เคยถูกเลยเคยถูกรอบแรกก็ ประมาณต้นปีกุมภานะผู้ชมนะ แค่นั้นที่เหลือโดนกินยับ สภาพจริง ไปเจไป1624ครับQA โอ้โหนิดเดียว ไปกันต่อนะครับเป็น80นะครับผู้ชม <coughs> มา อย่างนั้นก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมกันด้วยกันละกันนะครับโอ้ยบวก3นะครับผู้ชมนะโอ้โห บวก3ก็คูณ3ด้วย บวกอีกคูณ4นะผู้ชม ชื่นชอบไงฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยแล้วกันนะผู้ชมนะ ไหวไม่ไหววะเนี่ยเป็นเสียวๆบอกเลยว่าเป็นเสียวๆเป็น80ไปนะครับผม ไปต่อผู้ชมมาทั้ง3 10มา10 10 10วู้ แล้วก็ผ่านไป เตยเตยเบย จบเลยนะครับไม้80หนักสุดแล้วไปต่อครับผม จบเจ้าเก่าจริง ไม้90มา เริ่มเป็นเสียวๆแล้วตอนนี้ผมเริ่มเป็นเสียวๆนะผู้ชม อ่ะลองดูครับไปกันต่อ มาครับ ลุย ติดมาต่อสวย อยากจะคุมกำเนิดมันเหมือนกันนะผู้ชมตอนนี้เริ่มเข้าเนื้อเข้าตัวแล้ว คือตามจริงคือแตก50กับ60ได้นี่มันควรพอนะเอาจริงอ่ะ ไปครับ ตอนนี้ยังบวกนะผู้ชมนะบวก 1,700 สภาพบวก 1,700 หมายทั้งสามมา ขอใบทั้งสองได้ไหม มาได้ก็ยังไปกันต่ออยู่ผู้ชมยังไปกันต่อ ตัวแพงมาผู้ชมนะครับ สำเภากับกบมาผู้ชมนะไอ้สองตัวนี้มันชอบมาคู่กันเนาะแปลกๆนะครับ คุมกำเนิดมันเลยได้ไหมผู้ชมแตกไม้90แล้วผมอยากบิดเลยว่ะ จริงๆแตกไม้90แล้วอยากบิดเลยผู้ชมวายทั้งสองมาสวยครึ่งแผงเอา จังหวะบิดผมว่าผมมีจังหวะบิดผมว่าผมมีนะ บวก 10,000ก็โอเคผู้ชมนะจริงว่ะ มันมาขนาดนี้แล้วผู้ชม แต่ถ้าซื้อไม้ร้อยเนี่ย 7,500 เนี่ยถ้าไม่จ่ายเลยเนี่ยผมก็จะบวก 2,500 นะครับผู้ชม แล้วผมก็ชอบบอก FC ตลอดเลยได้กำไรดีกว่ากำหมัดนะผู้ชม แต่ 2,500 เนี่ยมันกำไรปะวะ มันก็บวกปะวะ ผู้ชมคิดเอานะครับ จะไปต่อหรือพอแค่นี้นะผู้ชมนะผมไม่ได้มีสิทธิ์บังคับผู้ชมนะแต่ผู้ชมเล่นนะครับผู้ชมนะ เอาบวกหนึ่งมาอีกทีนึง โอ้ดอกสุดท้ายมาอยู่ว่ะแล้วบวกหนึ่งต่อด้วยเอา ยังบวกหนึ่งอีกรอบหนึ่งครับ จบเจ้านะผู้ชมนะตอนนี้ผมบวก 10,000นะครับ เอาไหนๆผู้ชมนะ จะบวกก็บวก ไปให้สุดผู้ชมขออีกรอบหนึ่งไม้ร้อยนะครับ เห็นไหม มันเป็นอย่างนี้ทุกทีนะครับ แล้วพอไม่จ่ายมามันก็บ่นใช่ไหม พอไม่จ่ายมาแล้วก็บ่นได้บ่นดี ไป ให้สุดป้าย ติดมา โอ้โหวายช่องสองผู้ชม เทมาสวยอุ้ยดอกนี้10ช่อง3 10ช่อง3แล้ววายช่อง2ช่อง4ช่อง5มายังจ่ายอยู่ โอเค เอาโยกหัวได้เท่านี้นะผู้ชมนะโอ้เวียนหัวเลย โอ้ พอ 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 เท่าไหร่เท่านั้นแหละผมเอาเท่านี้ผู้ชม ไม่ไปต่อแล้วครับไหลเคดอกสุดท้ายนะครับจบสวยๆกันไป ดอกนี้โอ้ยยังมีอีกหนึ่งที จบเท่านี้แหละ หมวก16,000พอนะครับกิเลน ลูกรัก ไอตอนคูณ40ไม่ ตัว40แล้วมันลงแบบจะปิด100แล้วลงคูณ40แล้วบอกเลยว่าบันเทิงนะครับผมแต่ว่าแค่นี้ก็บันเทิงแล้วนะ จริงๆนะฮะเอาเป็นว่าถ้าชื่นชอบเนี่ยผู้ชมนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยแล้วกันนะครับใครอยากเข้าร่วมกิจกรรมทายหวยก็คอมเมนต์ เลขท้าย2ตัวมาได้เลยนะผู้ชมนะแล้วพบกันใหม่ครับลูกป๊า สวัสดีครับ